ใต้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 ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวผสมน้ำมันปลา
Welcome back.
โอเมก้า
How you doing, ladies? You already know what it is.
เลเลซอนเลซอนเลซอนเลเลซอนเลซอนเลซอนไอ้ยลังกา แล้วก็เป็นนะครับ ศิลปินกิ่งทองอ่ารำวงย้อนยุคลูกทุ่งกิ่งทองโดยสตเลิศศิลป์กิ่งทองแห่งเทศบาลเวียงสระสุราษฎร์ธานีนั่นนะครับพี่น้องครับนั่นคือ เพลงเลเลซอนนะครับซึ่งเป็น ทายาทของคุณปู่จุเลมกิ่งทองนะครับร่วมทีมกันตั้งรำวงเพื่อสุขภาพกับรำวงย้อนยุคลูกทุ่งกิ่งทองนะครับติดต่อได้ที่ซอทอสิ้นก่อนหน้านั้นก็เช่คุณรอยโดยพิชัยสนุวัฒน์ได้ยิบยกเอาเรื่องราว นะครับของ วัยรุ่นในยุคปัจจุบันแต่ฮิตกันละเฮ็ดนะครับกับเช่คุณรอยนะครับแต่ไม่ใช่ฮิตวิ่งกันนะออกกำลังกายเช่คุณรอยเพื่อจะไปแข่งโอลิมปิกนะครับโอลิมปิก <laughs> แต่ว่ากินเช่คุณรอยจัดน่าเป็นห่วงกับสังคมไทยนะโลกยุคปัจจุบันจริงๆแล้วถ้าเรา เข้าไปสัมผัสลึกๆแล้วนะครับ มันมันไม่ใช่มีเฉพาะในกลุ่มของเด็กที่มีปัญหาสมัยก่อนก็ว่าเยาวชนมีปัญหาและต้องถ้าว่าคนที่ไปมั่วซุ่มเรื่องยาเสพติดจะต้องเป็นคนที่มีครอบครัวมีปัญหา แต่ว่าตอนนี้นะครับพี่น้องครับ พฤติกรรมหรือว่าค่านิยมของ วัยรุ่นในยุคปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาหรือไม่มีปัญหา ก็จะใช้ ยาเสพติดมาเป็นตัวที่ทำให้ตัวเองเกิดความเถมันเป็นเรื่องที่น่า ตกใจและเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจว่าพี่น้องนึกไปแล้วว่าสภาพสังคมไทยในยุคปัจจุบันเนี่ย ถ้าพี่น้องโรเรื่องไรโรดีผมลาบางคนนะครับผมบางที โรเท้าที่พูดนั่นแหละ แต่ผมทำรายการท่ามกลางการให้เกียรติท่านผู้ชมเสมอผมทำรายการท่ามกลางการเคารพสิทธิทางความคิดของพี่น้องเสมอเพราะฉะนั้นพี่น้องครับสิ่งไรที่ผมพูดออกไปเป็นแต่เพียงความคิดเห็นของผมเพียงคนเดียวเป็นแต่เพียงการตกผลึกทางความคิดของผมเพียงคนเดียวไม่ใช่บทสรุปที่ถูกผิดของสังคมเพราะฉะนั้นพี่น้องมีสิ่งหนึ่งสิ่งใด <laughs> มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ต้องการที่จะ ชี้แนะ หรือว่า ติเพื่อก่อกับผมพี่น้องครับติดต่อกลับมาหาผมได้เลยสามช่องทางช่องทางแรกจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ช่องทางที่สองจะเป็นอีเมลช่องทางที่สามจะเป็น เฟซบุ๊ก นี่คือสามช่องทางในการติดต่อกลับมาถึงตัวผมเพราะฉะนั้นพี่น้องครับให้พี่น้องติดต่อกลับมาผมว่านาล่วงเออพันนูพันนีพันนันหรือว่านูนีนันไอไรเกิดขึ้นกับไรอย่างไรติดต่อกลับมาเลยผมพร้อมที่จะน้อมรับทุกความคิดเห็นผมพร้อมที่จะได้ ความรู้จากครูคือท่านผู้ชมเสมอเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ สิ่งที่ผมพูดออกไปเป็นแต่เพียงความคิดของผมเพียงคนเดียวผมบอกอยู่ตลอดเวลาว่าผมทำรายการท่ามกลางการเคารพสิทธิทางความคิดของพี่น้อง นะครับพี่น้องอาจจะคิดและพูดดีว่าผมเหลาถ้ามีโอกาสได้มาหนังเหมือนผมเพียงแต่ว่าผมมีโอกาสได้มาหนังที่นี่เท่านั้นเองแต่ถ้าพี่น้องมีอะไร เทคิดแปลกแตกต่างไปจากผมไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราคบกันไม่ได้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าเราคุยกันไม่ได้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าเรารวมโมงกันไม่ได้พี่น้องครับความคิดที่แตกต่างเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาความคิดที่แตกต่างเป็นเรื่องที่ปกติของมวลมนุษยชาติถ้าว่าใครไม่มีความคิดเป็นของตัวเองมันแปลกครับ เพราะฉะนั้นความคิดที่แตกต่างเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่สำคัญว่าความคิดที่แตกต่างทำพรือครับเราอย่านำความคิดที่แตกต่างไปสร้างความแตกแยก <laughs> ไปสร้างความแตกแยกนะครับเพราะว่าถ้าเรานำความคิดที่แตกต่างไปสร้างความแตกแยกเมื่อใดแล้วสังคมอยู่กัน
เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ
Back.
คลอโรเดย์
Y'all already know what it is.
ต่อสื่อสารผุดชีวิตของเราเรนดักโยโยนงดบางคนน้ำดึงเงี้ยนะครับบริเซนไป เงี้ยเมียมหนุนนกมุนนก นี่บริษัทนับแก่ยังบลอเมื่อสมมตินุ่นนัสมาสการุนนักเกนนักโยโยนมเอเวลเพื่อนมันสามันมกเป็นฮอตนดันนักกันในในรายการก่อน ดิกเดสบบันงกเงินเรียนงอกมาภาษีมาดาวแก่น้ำดึงไงสื่อหิมมาดาวบางกันนอกไปเสียบนักเอ็มรุนนกบางกัน เยอะละละเบลพอรัดดาวนักเกิดกุสมาคือมันนี่เป็นนักมามาโรตกบาร์คนเงี้ยมกเด็กคนนี้มาได้สมุนคนนี้เป็นบัตรงอนี่มกแก่ยงงไง ก็สูญบอกเงี้ยดินเดินบัลบัลงุนและเดียดาวเงินดาวงองินี่จัดเงาหลันมกไปจ้าตัดเสียกันนะครับผมไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่มีความเก่งกล้าสามารถที่จะทำให้ทุกฐานมีความสุขมีความสุขสมบูรณ์ได้เท่าเทียมกันเพลงแรกกับพี่น้องครับก่อนจากลากันเลเลซอนจากศิลปินกิ่งทองต่อด้วยกูตีบาและก็รักไม่กล้าแล่งเจ้าน้อมปิดเบรกเนบ งานรยานึกงอมาเวลได้งอน
Sit it on it
น้ำมันรำข้าวและจมูก เอ็มออไรซา โก
Y'all already know what it is.
น้องอย่าเธอแล้วว่าแม่นักเอวเราอย่าเดาเอวดาวลีตันมาตาเลเวีย มีกุลไกมาเงโต มาตันดายงาวารเวลงางอเนบงานามงลากาปูสาวตาเนบ นั่นว่าเลยนักกินนักน้ำปลาแกนักนักนักกุสมาวิมาเงเดอีนักกุสมาวิมา งงงนี่เปล่างบปากงนี่นักบอกแม่น้ำมอเลยงงมาเชียลาเลยว่าเงือน้ำมางกนักน้ำงเวนออินโกเลียนแน่แต่ลักปีวัดดีกายาสแบบนับตัดรตีนะตัสตัสตัสบางยาสแบบเด็กเป็นงานงอบังกันเวนชีดิมุดิสเงือมุงอสึกนั่นว่าเลยนักกินนักน้ำปลาแกนักนักนักกุสมาวิมาเงเดอี